สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองเสนอขายนะคะ รถพิมพ์นิยมนะคะ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ เกียร์โต้นะคะ J นะคะ J นะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพภายนอกและภายในนะคือสวยงามนะคะ คือสวยงามมากนะคะไร้ประวัติการชนการคว่ำนะคะ การจมน้ำนะคะ มาจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ รับรถศูนย์บาทได้เลยนะศูนย์บาทผ่อน หกพัน หก ปีนะคะ ประมาณการนะคะ อาจะเข้าโปรโมชั่นขับฟรีอีก เก้าสิบ วันก็ได้นะคะ ตัวนี้คือให้โปรไปหลาย ๆ รายการเข้าไปเลยนะคะ ก็ภายในภายนอกนี่คือสะดุดตามากนะคะ ชุดแต่งมากมายนะคะ คือภายในก็ไอภายนอกนะคะภายนอกนะคะ ภายนอกล้อแม็กสเกิร์ตชายล่างนะคะ คือเห็นแล้วสะดุดตาชัดเจนนะคะ ภายในก็ได้เค้าโครงเดิมๆโรงงานทุกอย่างนะคะ ก็เป็นรถที่ อ่าเรียกว่าคืออัปเกรดมาแบบเจ้าของเดิมใช้งานมานี่คือดูแลดีมากนะคะ ชุดล้อแม็กนี่ก็แบบแบบ อลังการนะคะสำหรับรถแนวนี้เนาะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยค่ะ รูปลักษณ์ของเขานะคะสะดุดตามากนะคะ ราคาไม่แพงเลย ชั่วโมงนี้นะคะ มีรถใช้นะคะ ราคาก็ไม่แพงผ่อนสบายๆกระเป๋านะคะสำหรับคันนี้แนะนำไปเลยนะคะอ่านะคะ รถจากกรุงเทพเขตบางแคนะ ทีมขายของเราชื่อคุณตันหยงนะคะ เอกสารการเช่าซื้อรถให้ไว้ด้านนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ช่องนี้นะคะ เอกสารเช่าซื้อนะคะ เต็นท์เปิดทุกวันนะตั้งแต่เวลาสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ add ไลน์ทีมขายของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ช่องนี้เลยนะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะ ชื่อคุณตันหยงนะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า กด add ไลน์ได้เลยช่องนี้นะคะ มีไฟแนนซ์ออนไลน์บริการนะคะ